Innova Health เราเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงาม ด้วยการบริการแบบครบวงจร One Stop Service โดยมุ่งเน้นมาตรฐานการผลิตในระดับสากล ร่วมกับการวิจัยและพัฒนา สู่ผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค คิดค้นวิจัย โดยเราเน้นสารสกัดที่มีผลลัพธ์ชัดเจน ปลอดภัย มีงานรับรอง โดยส่วนหนึ่งเป็นสารสกัดที่เราได้ควบคุมการเพาะเลี้ยง และผ่านนวัตกรรมการสกัดสารสำคัญของเราเอง และอีกส่วนนำเข้าจากแหล่งวัตถุดิบที่มีงานวิจัยทั่วโลกนำมาพัฒนาสูตร โดยดรเภสัชกร และทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ สู่กระบวนการผลิตที่ได้รับการรับรองในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็น จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และเห็นผลลัพธ์จริง